นายบัลลังก์ ไวศิริ นายอำเภอปักธงชัย เป็นประธานในการจัดงานเนื่องในวันสตรีไทยวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี พร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปักธงชัย นำโดยนางสาวอุทุมพร ฉลาดรอบ พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน นางอัญญนี ชัยช้าง ประธานคณะกรรมการสตรีอำเภอปักธงชัย และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอปักธงชัย ได้ร่วมจัดงานเนื่องในวันสตรีไทยวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานให้วันที่ 1 สิงหาคม เป็นวันสตรีไทยของทุกปี เพื่อให้ผู้หญิงไทยมีโอกาสแสดงถึงความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศ ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันสังคม และในนามของพลังสตรีศรีปักธงชัยสู้ภัยโควิด ได้ช่วยเหลือกลุ่มพื้นที่และสถานที่แยกกักตัวในชุมชน ผู้ประสบภัยโควิด-19 โดยมีกิจกรรมดังนี้ มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ 16 ตำบลของอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 100 ถุง พร้อมน้ำดื่มจำนวน 100 แพ็ค โดยมอบให้กับประธานสตรีแต่ละตำบลเป็นผู้รับสิ่งของไปมอบแก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่
รวมใจเป็นแรงผลักดัน
มอบเงินจำนวน 10,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลปักธงชัย เพื่อดำเนินงานในการกักตัวของกลุ่มเสี่ยง ในสถานที่แยกกักตัวในชุมชน องค์กรสตรีอำเภอปักธงชัย ได้ร่วมแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิด แบ่งปันถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ครัวเรือนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอปักธงชัย มูลค่าทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 70,000 บาท องค์กรสตรีเป็นแกนหลักในการรณรงค์ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูล จปฐ ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
ไม่แพ้ด้วยใจที่พากเพียร คือความภาคภูมิใจ ในความที่เป็นหญิงไทย